สวัสดีนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะพาแม่ๆมาดูมาชมน้องทูนหัวกินน้ำมะพร้าวนะคะ
น้ำมะพร้าวแล้วรู้สึก
จ้ะ
ติดใจนะครับผม
ติดใจติดใจนะคะ ได้มาจากสมช่องใหญ่นะคะสมหลังคาเขียว
ดูครับ
จากครูเสือครูสิงห์นะคะ นี่นะคะ อาปากอาปาก
นี่ทำไมไม่อาปาก
นี่กินโชว์กินเยอะแล้วมั้ง ฮะ
ดูนะครับนี่กินหลายขวดแล้ว
นี่นี่นี่นะคะ กินหลายขวดเลยนะคะ กินหมด
วันนี้ดี
ติดใจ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 
ดทั้งวันแน่ตัวหนูดีดทั้งวันแน่
ติดใจ โอเค เอ้ย ไหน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  กินอีกกินอีก นู่นควานบิ๊กก็กิน เออ เออได้กินน้ำมะพร้าว โอ้
กินเลยบ่
กินแล้วมั้งกินเยอะเลยหมดหลายขวดเลย เอามาก็ มาให้น้องกินเลยนะคะ
ให้น้องซากุระกินนะครับ
เอาแม่ซากุระ
ถึงผมกินเยอะแล้ว
ไหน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  เออ <laughs> เอาทิ้งเลย เออนู่นนู่นนู่น ใส่ปากเลยนะคะ
ดีดแล้วครับดีดแล้ว
เอ้ย หนูกินหมดเยอะแล้วเด้
ดีดพี่บัวขาวแล้ว
ใช่ไหม เย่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 
โอ้บัวขาวบัวดาบัวบาน
บัวบานโอ้
บัวขาวนักมวย
พูด เวลาจะพูดก็ลืม ขี้ลืม อร่อยไหม อืม สุดท้าย แซ่บบ่ แซ่บบ่น้ำมะพร้าว
ได้กินน้ำมะพร้าว
<laughs>
วันนี้ได้ดีดทั้งวันแน่คือ
ฮะ เยอะๆดูแม่ซากุระ
นะครับตกมันแล้ว
นี่นะคะ ได้กินน้ำมะพร้าวนะคะ ดูเหมือนจะสดชื่น
วันนี้ดีดทั้งวัน
สดชื่นมากๆเลยนะคะ มาซากุระ ซากุระยิ่งดีด ดีดก็ลูกอีก หอมอร่อยนะคะน้ำมะพร้าว ลองให้กินก็กินเอากินเอานะคะหมดเยอะ หมดกี่ขวด นี่นะคะ หมดไปกี่ขวดเอ่ยโอ้เยอะมากๆได้มากี่ขวด 7 ขวดนะคะ7
7 ขวด
ขวด หมดไปตั้ง7 ขวดแล้วโตเป็นหนุ่มเลยแหละที่นี่ บลง เอาไหนงวดหนุ่มไปตะมิวแมน กินนะ โอ้ไม่เอาท้องเสียโอ้ท้องเสียกินเยอะ เนาะละ ค่อยๆให้กิน ให้กินเยอะ เอ๊ะ ไหนไหน น้องหมาก็มาเกมด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะ
ผลไม้นะครับ 40ตะกร้า
50
แซง40แล้ว
เอา40ก็40
แต่สี่เลย
เอาไป40ก็ จะขายผลไม้ก็ปิด
กินไปแล้วว่า40
นี่ หนูกินอะไรนะ กินยังนั่นฮะ ยำอียังนั่น อะไรยำยังเย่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  เย่เย่มันเคี้ยวน้องหมา
สวัสดีครับคุณสวัสดีครับ คุณนงเยาว์แจ่มจันทร์ สวัสดีครับสวัสดี ที่เข้ามาคอมเมนต์
ไม่ได้กินน้ำมะพร้าวเลยดูสด อะไรนะ ร่าเริงมากๆนะคะดูสดชื่น
ให้กินน้ำมะพร้าว
ให้กินน้ำมะพร้าวนะคะ
น้องกินครับ
ไปแล้วไปแล้ว ยังซากุระ เนาะ ไม่ได้ทำอะไรแม่เลยนะ แค่มายืนถ่าย คลิปเฉยๆ กลัวลูกจะเรียกลูกแล้วมั้งให้เรียกลูกให้กลับ กลัวลูกออกไปเที่ยวอีก นี่